โอ้ โหดูดิ ดูเขาขึ้นไปบนหลังคารถ ดูไซส์ ดูไซส์
โห
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
สอง
อุ้ยดูตัวนี้เดินมาหาเรา โอ้โห กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6
ไม่เห็น
โอ้ นี่เราเจอโชว์ให้อาหารสัตว์ดุร้ายพอดีเลยครับ โอ้ยดูสิงโตเต็มเลยอ่ะ
ไปนู่นไปนู่น
โอ้ยเบส เห็นไหม คนอยู่ในรถนะ นั่นคนอยู่ในรถนะ
ตัวใหญ่มาก แต่คือคนเลี้ยงนะ
โอ้ ตรงนี้เห็นชัดตรงนี้เห็นชัด
โอ้ตัวนั้น ตรงนั้นโอ้โห นู่นอยู่ข้างรถอีก
โอ้โห
โอ้ยแม่ดู
หลายตัวเลยอ่ะ
แม่ดู
โอ้นี่เป็นการโชว์ ของซาฟารีเวิลด์นะครับ นี่จะเป็นการโชว์ feeding ของซาฟารีพาร์คนะครับ เป็นการโชว์ให้อาหารสัตว์ดุร้ายห้ามลงจากรถนะครับตรงนี้อุ้ยดูดิ สิงโตตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห ดูขึ้นไปหลังคาแล้ว
ฟ้าบด
โอเค ห้ามเปิดหน้าต่างนะครับ ห้ามเปิดปิดหน้าต่างก่อน โหยดูดิ เขาเอาอะไรให้อ่ะ น่าจะเป็นเนื้อนะ โอ้ยปีนขึ้นเลยอ่ะ อุ้ย ข้างล่าง ข้างล่างเห็นไหม รอบๆรถฝั่งนู้นน่ะเต็มเลยสิงโต
เออ ตัวเมีย
เป็นไงเบสเห็นไหมเห็นไหม โอ้ย โอ้โห ผู้หญิงด้วยนะน่ะในรถอ่ะ กล้ามากเลยอ่ะ ครับ ว่าไงครับเบส
เขาเข้าไปไงอ่ะ
เขาขึ้นไปบนรถไงลูก
อ๋อเขาเปิดประตู
ใช่ เขาเปิดประตูก่อนแล้วขับรถเข้าไป ประตูรถเขาทะลุหากันได้เห็นไหม รถเขาถูกครอบด้วยเหล็กหมดเลย
อืม
สิงโตตัวใหญ่มาก สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อ
ดูอยู่บนหัวนี่เลยบนนี่เลย อยู่บนกรง โหกินแบบว่าอิ่มอิ่มจนแบบว่าโยนให้ยังไม่กินเลย
ไปเขาเห็นเยอะ
โอ้ยดูดิ อิ่มจนพุง ดูดิ พุงโยเลยอ่ะ <laughs> นู่นน่ะที่เดินมาข้างๆเห็นไหม
โห เลี้ยงได้อ้วนมาก อ้วนไหมลูกใช่บนรถก็อ้วน
โอ้ยข้างบนตัวใหญ่มาก
ยังน้อยอ่ะ
หืม
ถ้าเรายังน้อยเสือ
น้องเสือ
โอ้ยกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ยสิงโตเบสนับได้กี่ตัวครับเบส
ชี้ทางไหน
หนึ่งสองสาม
นี่มีรถอีกคันเป็นรถของเจ้าหน้าที่นะนี่ตรงนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่เห็นไหม เขาก็มาสังเกตการณ์ด้วย
หนึ่ง
อ๋อเขาให้โครงไก่
สองสามสี่ห้า
เบสนับได้5ตัวนะครับเพราะเห็นแล้วเมื่อกี้เขาให้โครงไก่เห็นไหม เขาให้โครงไก่กับสิงโตครับ
ชัว
เฮ้ยตัวนั้นทำอะไรอ่ะ
ชัวไป
ตัวนู้นฉี่ตัวนู้นฉี่
อ๋อสี่
โอ้ตัวเมียตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้นะเห็นไหม
ตัวผู้มีสองตัว
ตัวผู้มี2ตัวข้างหลังก็มีตัวผู้ข้างหลังนอนอยู่นู่นก็มี ตัวนู้นน่าจะอิ่ม <laughs> นี่มีรถ
นี่ยังไม่อิ่มกันเลย
มาดูหลายคันเลย อันนี้จะเป็นการโชว์ของซาฟารีนะครับ เป็นการโชว์ให้อาหารสัตว์ดุร้ายช่วง 10 โมงเช้า มีการโชว์วันละ1ครั้งนะครับ
ไปเอาหมูมา
อุ้ยแม่ดูตัวนั้นตัวนั้นไปนู่น
อ้าวตรงนี้โชว์จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันต่อครับ
โอ้ดูพี่เดินลง
โอ้โหดูดิ เดินลงแบบชิลๆเลย
สง่ามากเลยอ่ะโอ้ยนั่นยังไม่อิ่มหรือยังไงรถจะไปแล้วนะหนูนั่นน่ะ
ไปแล้ว โอ้โหกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6โอ้ นู่นรถเจ้าหน้าที่ไปแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ้าวนี่โอ้โหชัดๆเลยตรงนี้
เจ๋งเลย
อันนี้โชว์ให้อาหารเสือต่อครับ
น้อง น้องอ่ะ น้องตัวยาวอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหดูโอ้ยโครงไก่โครงไก่ เขาให้โครงไก่ดูเสือมาเต็มเลย อุ้ยเบส
ตัวไม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
กลัว
ทำไม เว้ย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  โอ้เขามีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังให้ด้วยเห็นไหมเมื่อกี้เสือตัวนั้นเขาจะพุ่งไปหารถซิตี้ข้างหลังไง
เปิดกระจกหรือเปล่า
นะมีเจ้าที่อ๋อนี่คันนี้เขาจะเฝ้าระวังให้นะครับนี่ เห็นไหมถ้าเสือเข้ามาใกล้รถ
นี่ไงมีสองคันเขา
โอ้คอยดูแลความปลอดภัยให้ด้วย
ในของกัน
นี่ไง
โอ้โห
โอ้เจ้าที่ยังเป็น
โอ้กี่ตัวเนี่ยลุมรถเต็มเลยอะ โหอ้วนจังเลยเสือ <laughs> เบส
เล็กอ่ะ
เป็นไงน่ากอดไหมเสือน่ากอดไหมครับ
โอ้ยไม่น่ากลัวหรอก
ทำไมอ่ะ
อยู่ไร
ทำไมอ่ะ เขาทำอะไร
เขาดูแลความปลอดภัยให้โอ้ เหมือนเสือจะพุ่งเข้ามาหาที่รถไงเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ไปไหนตัวนี้ไปไหนโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องตัวนี้ ดู
ลูกกับรถ
อืม
ลูกกับรถไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหมตัวนี้เหมือนจะพุ่งเข้าหารถโอ้ยดูดูดู เจ้าหน้าที่เขามีหนังกระติกด้วยนะ โอ้ยดูตัวดีดิโอ้จ้องรถเลยอ่ะ โอ้นี่เราดูเสือแบบใกล้ชิดเลยเนี่ย
อืม
โอ้ยเบสเป็นไงโอ้ยนี่มีรถของซาฟารีเขามาดูด้วยเห็นไหม โอ้ทุกคนถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกันเต็มเลยนู่น
อืม โอ้ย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 
โอ้ตัวนั้นกอดกัน
เล่นกันเล่นกัน
เฮ้ยเรือมาแล้ว
โอ้โหงับปากเลย
ไหนไหนไหน
ตัวนั้นนอนวนงับปากเลย
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ เป็นไงเบสนับเสือได้กี่ตัวครับ
1 2 3 4 5 6
6 ตัวเพราะว่าไปเยอะกว่านั้นนะ
1 2 3 4 5
โอ้นี่เหมือนเราดูเหมือนต่างประเทศเลยนะเนี่ยที่เขาดูโชว์ให้อาหารเสือ แต่เราขยับหน้านิดนึง
กลัว
ไง ไปแล้ว
กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหดูดิเขาไก่มากี่ถุงเนี่ย
อืม
ไก่เต็มเลย
พ่อครับ
ครับ
ดูสิมีนกด้วยอ่ะ
ใช่มีนกด้วย
ถ้าเสือกัดทำยังไงนั่น
เสือกัดก็เป็นอาหารเสือไปเลยไงครับ
อ๋อนี่เขากัดไปเยอะแล้วเหรอ
ใช่ โอ้ยดูดิ เยอะมากเลยอ่ะ อิ่มเลยเสือ
เขาเปิดตรงนั้นแล้วก็โยน
อ๋อเปิดได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เปิดตรงนั้น
อือหือ เจ้าหน้าที่นี่เขาแบบ ต้องนะ
อืม
กล้ามากเลย ให้อาหารเสือ
สิงโต
<laughs> อ๋อสิงโตพูดผิดเมื่อกี้เสือผ่านมาแล้ว
สิงโตแล้วก็ ให้อาหารเสือให้อาหารสิงโต
อ๋อ
ไม่ใช่
ก็ทั้งเสือทั้งสิงโตเลย
ให้อาหารทั้งสิงโตและเสือ
อันนี้เมื่อกี้สิงโตเราผ่านมาแล้วอันนี้เสือต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์ช่วงเช้าเหมือนกันนะครับของ ซาฟารีเวิลด์นะครับโอ้ยตัวนั้นขึ้นข้างบนเพชรดู
โอ้ โอ้โห ดู
อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อย
เสือบอกเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ
มีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย
อุ้ย
เลี้ยงดีเลี้ยงดี
แล้วก็มีนกด้วยพ่อ
ไหนไหนไหน
จะถ่ายรูปสิ
โอ้โห
คือแบบว่าให้จนอิ่ม
ว้าวตัวนู้นเสืออ้วนมากอ่ะ
ไหนไหนตัวไหนตัวไหน
นู่นน่ะ
แต่พ่อไม่เห็นโอ้เดินมาแล้วเดินมาแล้วอันนี้เราอยู่กันบนรถนะครับขับรถเข้ามาดูด้านในครับ
ลงไม่ได้
ห้ามลงจากรถ ถ้าลงจากรถเราก็จะเป็นอาหารเสือแทน
เสือ
<laughs>
เราไม่เป็นอาหารแทนโครงไก่
โอ้โหดูดิ ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมดูขนาดของเสือเห็นไหมตัวใหญ่กว่าคน2 เท่าเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
หลุดไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาโยนสนุกจังเลยดู
อืม
เหมือนเราไปโยนถังละ20 บาท
อืม
แป๊บเดียวหมด ดูดิดูเขายืนเฟสดูเสือดูเสือโอ้ยตัวใหญ่มากเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ดูเทียบกับน้องคนที่ให้อาหาร <laughs> เจ้าที่เทียบเจ้าที่ตัวน้อยเดียวเลย
เสือที่นี่ถึงขั้นมีพุงเลยนะเนี่ย เรียกว่ากินอิ่มมาก
คือให้จนอิ่มเลยอ่ะ
โอ้ยนี่มีรถเจ้าหน้าที่
ดูตัวนั้น
ซ้ายขวาเต็มเลย
ว่าตัวนั้นทำอะไรน่ะ นี่เหรอตัวนั้น
เดี๋ยวรอให้พี่เขาให้เสร็จเราก็ตามพี่เขาไป จะได้ไปเหมาะเจาะ
อุ้ยดูตัวนี้เดินมาหาเรา อุ้ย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  โอ้ ดูดิเขาหน้าตาแบบ
อืม
<laughs> นี่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับนี่เห็นไหมเมื่อกี้มีเสือเดินมาหาเรา
อืม ถ้าพุ่งมาเจ้าที่ก็จับ
ใช่
ก็อยู่ตรงนั้น
นี่มีเจ้าหน้าที่อีกคันหนึ่งนะครับคอยดูแลเราอยู่ รถโชว์มาแล้ว เดี๋ยวรอให้รถโชว์นำหน้าเราก่อนนะครับโอ้โหเบสดูโอ้โหรถโชว์แบบมีเหล็กครอบทั้งคันเลยอ่ะ
มีเด็กข้อไป มีเหล็ก เนี่ย
ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการโชว์ ให้อาหารเสือครับ อันนี้เป็นเสืออะไรอ่ะเสือเองกองอ่ะเมื่อกี้ที่อ่านป้ายอ่ะ โอ้ยผิวพรรณดีมากเลย คือเสืออ้วนครับเสืออ้วน ดูดิเป็นที่นั่งให้เสือเลยนะที่รถเห็นไหม
ใช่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 เหมือนกับให้เหยียบได้ให้เหยียบขึ้นมา
ให้เหยียบได้พอดีเลย
จริงๆเขาให้เหยียบแต่นี่นั่งเลยนอนกินเลย
<laughs> เบสเห็นไหมเห็นไหม ดูเสือ
ดู
เขาในนี้
เขานอนยังไงเขานอน
หมอบถ้าหมอบ
เขานอนเขานอน
บนรถบนหลังคามีหมดเลย
อุ้ยตัวนู้นเดินมาแล้ว
บอย
แต่เหมือนพันธุ์นี้จะเล็กกว่าเมื่อกี้นะ พันธุ์เมื่อกี้ใหญ่กว่า
เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่า
โอเชีย
น้องแมวน้ำอ่ะ ไม่เห็นมีในนี้เลย
โอ้นี่ โอ้ โหดูดิ ดูเขาขึ้นไปบนหลังคารถ อือหือ ดูไซส์ ดูไซส์
โห
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ไงแมวน้ำ
โอ้ย
แมวน้ำ
นะพี่ต่อ
ไม่
โอ้โห ดูเขาขึ้นไปข้างบน โอ้โห เจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนี้นี่ ใจเขาสุดยอดมากเลยอ่ะ
เก่งมาก
เขาไม่กลัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำอะไรต่อ เดี๋ยวทำ
โอ้ยดูดิ เสือแบบกินอิ่มมากเลยอ่ะ
ใช่
อือหือ
เอาแบบอิ่มอิ่มแบบแต๊กๆเลย อิ่มแน่นๆเลย
<laughs> อิ่มแน่นๆเลย
อิ่มแน่นเลย
ดูเขายืนเนี่ยหือ
อย่างน้อยตัวหนึ่งก็กินประมาณนะ 4-5